ชาวราศีตุลปีนี้คุณจะไม่เป็นคนกลางอีกต่อไป ปีที่ผ่านมาคุณเหนื่อยไหมกับการเป็นคนกลางนะครับ เหนื่อยไหมกับการทำให้ทุกคนโอเค แต่ไม่มีใครถามว่าคุณโอเคหรือเปล่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ชาวราศีตุลจะไม่อยู่ตรงกลางอีกต่อไป เพราะจักรวาลกำลังบังคับให้คุณเลือกข้างให้ชีวิตตัวเอง ปีนี้ราศีตุลอยู่ในจังหวะสมดุลแตก เป็นสมดุลใหม่กำลังเกิด สิ่งที่ชาวราศีตุลส่วนใหญ่จะรู้สึกเหมือนกันเบื่อการประนีประนอมที่ไม่ยุติธรรม เหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ต้องรักษาหน้า เริ่มถามตัวเองว่าชีวิตนี้ ฉันได้อะไรจริงๆบ้าง นี่ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือสัญญาณของการเติบโต ปีนี้ชาวราศีตุลจำนวนมากจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ มีการเปลี่ยนโครงสร้างงาน เจ้านายเปลี่ยน ทีมเปลี่ยน บทบาทเปลี่ยน ถูกขอให้รับผิดชอบเพิ่ม แต่ผลตอบแทนยังไม่สมดุล เริ่มคิดจริงจังเรื่องงานเสริมรายได้ที่ไม่ต้องง้อใคร หรือการออกจากวงเดิมที่อึดอัด ประโยคในใจที่เหมือนกันมากช่วงนี้คือฉันไม่ได้ขี้เกียจ แต่ฉันไม่อยากใช้พลังกับสิ่งที่ไม่ใช่อีกแล้ว การเงินของราศีตุลปีนี้ไม่พังแต่ไม่พอใจ ลักษณะที่พบบ่อยได้รายรับ พออยู่ได้แต่ไม่รู้สึกมั่นคง มีภาระที่ต้องช่วยคนอื่นครอบครัวคนใกล้ตัว เงินรั่วเพราะความเกรงใจ ปีนี้บทเรียนการเงินของราศีตุลคือหยุดใช้เงินเพื่อรักษาความสัมพันธ์ แล้วเริ่มใช้เงินเพื่อรักษาชีวิตตัวเอง เพราะฉะนั้นราศีตุลปีนี้จะเจอจุดแตกหักทางอารมณ์ ไม่จำเป็นต้องทะเลาะแต่เป็นการตาสว่าง บางคู่จะคุยกันตรงขึ้น บางความสัมพันธ์จะห่างไปเอง บางคนจะรู้ว่าฉันไม่อยากเป็นคนดีของทุกคนอีกแล้ว และนี่คือเรื่องปกติของการเติบโต เบเน่บาวนักจิตวิทยาด้านความกล้าและขอบเขตชีวิตกล่าวว่า การตั้งขอบเขตคือการกล้ารักตัวเอง แม้ว่าจะทำให้บางคนผิดหวังก็ตาม ปีนี้ชาวราศีตุลจะเริ่มเข้าใจประโยคนี้จากชีวิตจริง ชาวราศีตุลควรทำอะไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สามสิ่งที่ทำแล้วชีวิตดีขึ้นจริง หนึ่ง เลือกข้างให้ตัวเองก่อน สอง สร้างรายได้ที่ไม่ต้องขออนุญาตใคร สาม เลิกคิดว่าความสงบเท่ากับการเงียบ เพราะนั้นคุณรู้ไหมนะครับ ปัญหาการเงินของราศีตุลเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่หาเงินไม่เก่ง แต่อยู่ที่ไม่กล้าตั้งกติกากับเงินของตัวเอง นี่คือเหตุผลที่ผมสร้าง คอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งทางการเงิน แยกราศีออกมา ฉะนั้นนะเพราะการเงินของแต่ละราศีต้องใช้กติกาไม่เหมือนกัน มีผู้เรียนราศีตุลหลายคนบอกว่าแค่เปลี่ยนมุมมองสามข้อสี่ข้อ เงินไม่รั่วเหมือนเดิมอีกเลยนะฮะบางคนนะครับเอาวิธีการ สร้างรายได้ที่เป็นโครงสร้างเฉพาะราศีตุลเอาไปใช้ในบทที่สองสร้างรายได้เจ็ดหลักนะในเวลาไม่กี่เดือน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชาวราศีตุลจะไม่ใช่คนกลางของโลกอีกต่อไปแต่จะเป็นคนสำคัญของชีวิตตัวเอง ถ้าคลิปนี้พูดแทนใจคุณแชร์ให้คนที่ยังติดอยู่ตรงกลางเหมือนคุณแล้วเริ่มปีใหม่ไปพร้อมกัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับ ชาวราศีตุล ผมมีบางอย่างที่จะบอกคุณคนที่ยังวนที่เดิมไม่ใช่เพราะดาวร้ายไม่ใช่เพราะโชคไม่ดี แต่เพราะยังใช้ชีวิตอยู่ในมุมมองเดิมคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งทางการเงินเนี่ยนะครับของราศีเกิดเนี่ยมันไม่ใช่คำทำนายนะ มันเป็นวิธีการว่าคุณเนี่ยนะฮะควรใช้กฎการเงินเฉพาะราศีคุณยังไงโครงสร้างรายได้ที่ถูกจริต จิตของคุณและถูกพลังดาวของคุณ วิธีคิดการตัดสินใจและกับดักทางการเงินที่ราศีของคุณมักพลาดซ้ำๆโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นผมใช้กฎเหล่านี้นะฮะจากชีวิตที่เคยติดลบจนสร้างทรัพย์สินหลายล้านและรายได้ระดับเจ็ดหลักต่อเดือนจากหลายธุรกิจที่เติบโตนะฮะไม่ใช่เพราะผมเก่งกว่าคุณแต่เพราะผมเลิกใช้กฎการเงินของคนอื่นและเริ่มใช้กฎที่ออกแบบมาเพื่อดวงของตัวเอง ถ้าไม่อยากอยู่กับปัญหาเดิมรายได้เดิมความเครียดเรื่องเงินแบบเดิมนี่อาจจะเป็นคู่มือเปลี่ยนชะตาการเงินที่คุณตามหามานาน เพราะฉะนั้นนะครับคอร์สนี้นะครับจะพาคุณว่า คุณควรหารายได้ตรงไหน คุณควรปิดรอยรั่วก่อนหรือควรเร่งสร้างรายได้ก่อน นะฮะโครงสร้างราศีนะฮะนั่นคือรหัสพฤติกรรมคุณนะครับ คือยุคบาบิโลนเขาแบ่งโหราศาสตร์เนี่ยเขาแบ่ง คนทั้งโลกเนี่ยออกเป็นเพียงสิบสองส่วนเป็นโครงสร้างราศีโครงสร้างราศีนั่นคือรหัส จิตไร้สำนึกหรือรหัสพฤติกรรม นะฮะถ้าคุณสามารถใช้มันได้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดไป